นะฮะเราก็เห็น The Chase กันมาหลายประเทศนะ อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลียใช่ไหม
อืม
นิวซีแลนด์ก็จะมาบ้าง นะครับ มากับเขาด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะไปถ่ายทำนะครับ เป็นการชิมลางก่อนที่ออสเตรเลียนะครับ เออ
ครับ
ชิม
<laughs>
ใช้ว่าชิมลางแล้วกัน
ก็ก็อย่างที่บอกก็อย่างที่พี่เคยบอกไง
เออ
ออสซี่กีวีบ้านพี่เมืองน้องกัน
อืม มันใกล้เรือนเคียงกันอยู่แล้วไปไปไปมาหาสู่กันได้นะฮะ เออ นะครับ ซึ่งเขาจะถ่ายกันทั้งหมดสี่ตอนถ้วนนะครับ ที่สตูดิโอในซิดนีย์ที่ออสเตรออสเตรเลียนะครับ ซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็คือ ไอ ที วี Studio ออสเตรเลียเลยแหละฮะ
ครับ
นะครับ การแข่งขันก็ไม่น่าจะเดาผิดนะครับ ก็คือเล่นเหมือน The Chase ออสเตรเลียเลยครับ
อืม
<laughs>
และอาจจะพา The Governess นะครับ หรือว่าคุณแอนเฮเกอร์ตี้มาด้วย เป็นหนึ่งในตัวเลือก Chaser อีกทีหนึ่งอ่าซึ่งก็จะแข่งกับอ่า Chaser นะครับ ของฝั่งทางออสเตรเลียนะเขายังไม่ปั้น The Chase นิวซีแลนด์ขึ้นมาใหม่นะยังไม่มี ก็เอาชุดของออสเตรเลียไปก่อน
อืม
นะครับ เออ นะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครผู้แข่งขันในนิวซีแลนด์อยู่นะครับ นะ ก็ต้องมาดูกันว่า เอ๊ะ พิธีกรคนเดิมหรือเปล่า หรือจะเป็นพิธีกรคนใหม่ แต่ที่แน่คนเล่นเป็นคนนิวซีแลนด์นะฮะ
อืม ครับ
นะครับ มีแค่นั้นแหละ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ติดตามกันนะครับ
หรือว่าหรือว่าหรือว่าพิธีกรจะชื่อว่าแลรี่
เฮ้ย
อืม
รับรับควบเลยทั้งออสซี่ทั้งกีวี
เออ เอามาให้หมดนะ
อะไรเนี่ย